โอเคครับมาดูต่อที่ สามเหลี่ยม ทองคำนะ ดูว่าจะถ่ายอะไรได้มั่ง อ่านประวัติก่อนดีกว่าครับ ประวัติ โอเคครับก็มาดู จุด จุดท่องเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะ รอบๆก่อนแล้วกัน มาถึงแล้วเราก็ต้องพยายามเตรียมรูปหน่อย
โย
อาจารย์กำลังดูอะไรครับ
หยก
หยกนะ
ศึกษาหยก
สายหยก
สื่อมา พยายามนิ้วดำนิ้วชี้
อ๋อ
มีนิ้วดำฝั่งไม้ที่ดู ไปดูโน่น
นี่ request มาเลย <laughs> มาดูใช่ไหม
นะ
แล้วพระอาจารย์มาดูมาดูดูอะไรพิเศษนะครับ
เรามาศึกษาในเรื่องของ เราดูเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหม
อ๋อเศรษฐกิจใช่ไหมครับมาให้สมดำเนินงานตามเศรษฐกิจนะ
เออนี่เขาขายอะไร
ลาว
นี่
อ๋อ ครับ มาดูหวย
มันจะมีมูลค่าเพิ่มกับมูลค่าลดนะ
อ๋อ
ถ้าซื้อถือเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นหลายทวี
แต่ แต่ส่วนมากเราจะโดนอันหลังมากกว่า
เนี่ย
นี่ครับ